น้ำบาดาลครับผม อันนี้ ประมาณยี่ยี่สิบเมตรนะ ทีนี้ตอนนี้ผมมาล้างบ่อให้เขานะ มันจะ บ่อแล้วทีนี้บ่อมันตื้นเนาะ นี่ครับ มันจะเป็นดินเหนียวนะครับ ใส่กันพังแล้วนะครับ แต่ว่า ดินมันมันถลายลงนะครับ ไปไปอุดบ่อมันก็เหลือประมาณไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับนี่นี่เป็นดินเหนียวเนาะ ก็มาล้างบ่อใหม่ครับนี่ ล้างจน นู่นแหละครับจนมันสะอาดนู่นแหละครับ เราค่อยนี่ครับ เจาะไปสักสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบเมตรนะครับ ผมจะลงไปสี่สิบเมตร นี้ผมใส่ไปสี่เก้าท่อนครับเหลืออีกหกท่อน เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ อ๋อตอนนี้เราลงไปได้ เอ่อเก้าท่อนนะครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรเนาะ ครับ ก็ ถึงหินแข็งแล้วครับผมแล้วก็เจาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สามสิบสามสิบห้าเมตรนะครับ ได้เจาะสักสามสิบห้าสี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า เอ่อ น้ำตรงนี้ก็อยู่มาสามสิบเมตรนะครับอยู่แถวศีขรภูมินะครับ ก็ ทำการเจาะมาได้ประมาณเก้าท่อนแล้วครับผมเดี๋ยวใส่อีกประมาณ ห้าหกท่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ว่าน้ำจะออกไปประมาณกี่ท่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่าจะได้น้ำหรือเปล่านะครับ เจาะไปสามสิบเมตรครับประมาณนี้ครับ ก็มาเทสน้ำกันครับ หย่อนท่อไปยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็มาล้างท่อกัน ก็ ต้องสักพักนะครับเดี๋ยวมันจะใสครับ ก็ทำการเกษตรครับเจาะน้ำเพื่อการเกษตรนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ครับผม อันนี้สายยางสาย เป่าท่อของผมมันสั้นเกินนะครับ นี่ครับ ก็น้ำก็ออกมาเรื่อยๆครับดูว่าน้ำหมดไม่หมดประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับ ถ้าว่ามันยังออกอย่างนี้แสดงว่าน้ำยังดีอยู่นะครับ น้ำออกทันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม กันครับตอนนี้ก็ยี่สิบสิบห้ายี่สิบนาทีแล้วครับก็น้ำก็ยังพุ่งดีอยู่นะ โอเคครับถือว่าผ่านนะครับวันนี้เนาะสำหรับ ตัวนี้ล้างบ่อนะ แต่เจาะเพิ่มประมาณสิบเมตรเนาะก็ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดไม่ถึงสามสิบเมตรดีนะ นี่น้ำก็เริ่มใสแล้วครับเนี่ย ก็พอมีน้ำนะเดี๋ยวพอได้ใช้นะครับในอันนี้อยู่ในทุ่งนานะ เจาะ แล้วใส่แผง ใช้ปั๊มชักนะเดี๋ยวผมให้ดูปั๊มชักครับครับก็ ส่วนมากเก็บน้ำไว้ให้วัวแล้วก็รดต้นหญ้านะหญ้านิวเปียปลูกไว้ นี้เวลานั้นเขาก็เอาแผงโซลาร์เซลล์นะใช้ปั๊มชักเอาครับ ปั๊มชักนี่ก็ดูดน้ำได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะครับ นะ อันนี้ก็เห็น เป็น แผงโซลาร์เซลล์แบบรถเข็น ครับเข็นไปเข็นมาก็ได้นะครับเวลาเราเข็นก็ ก็ได้นะครับมี ดูดน้ำลึกเนาะเขาเขียนไว้นะแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปซื้อดูนะครับ ก็เขาเขียนไว้ชัดเจนน้ำออกน้ำเข้า ตัวนี้มีกล่อง control นะเพื่อนๆ เขาจะเตรียมกล่อง control มากล่องนึง ราคาก็เกือบหมื่นเหมือนกันนะ ก็หลายตังค์อยู่ ครับอันนี้กล่อง control ก็ต่อใส่โดยตรงนะครับต่อใส่แผงโดยตรง เขามี volume เร่งเร่งให้น้ำไหลเร็วไหลช้าด้วยนะ นะครับ เวลาเราอยากรดผักรดอะไรเราก็เร่งหรือเปิดทิ้งไว้นะครับ มันก็จะไหลทั้งวันเนาะ แต่ของรุ่นนี้ผมไม่รู้ว่าแดดอ่อนมันจะตัดหรือเปล่านะน่าจะตัดนะครับ เป็นแผง เขาเก็บงานดีนะไม่มีมุมเลย แต่เซลล์น้อยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแถวเองนะถ้าเป็นสิบแถวนี่จะดี นะครับ นี่ก็เขา ตอนตอนแรกเขาหย่อนไป สี่ท่อนนะครับเนี่ย หย่อนไปสี่ท่อนหย่อนเสร็จทีนี้ปรากฏว่าขี้เลนนะครับมันลงไปตัน ที่ที่หัวจุกนะครับ ก็ยาวอยู่นะนู้นถึงนู้นนะครับ ประมาณสิบ กับยี่สิบเมตร ก็ดูได้น้ำลึกนะครับทีนี้ก็เพื่อนๆสนใจอยากจะเจาะน้ำบาดาลก็ติดต่อมาทางด้านผมได้นะครับก็รับใช้เพื่อนๆทางอำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์ ก็ไม่ไกลมากผมไปนะครับก็ผมหากินแถวบ้านนะครับ ของผมลึกได้ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรนะครับก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆอยากเจาะก็นะครับน้ำโอ้โหพุ่งดีจริงๆครับ นะครับน้ำใสน้ำถือว่าเยอะนะครับนี่บ่อเจาะแค่ยี่สิบเจ็ดเมตรเองนะ ไม่ลึกนะบ่อนี้ยี่สิบเจ็ดเมตรเองนะครับ ดูน้ำครับดูน้ำนี่ครับเหลือเฟือครับแบบนี้น้ำเหลือเฟือ ใส่ submerse ได้เลยนะครับจะดูแล้วนี่ ครับ ก็ต่อไปไม่สุดไม่สุดนะครับ ต่อไปประมาณยี่สิบเมตรเองยังยัง สายมันหมดก่อนนะครับพอดีเอาสายมาให้พอก็เลย อาการมันก็เลยแบบนี้ครับ แต่ผมดูแล้วน้ำเยอะนะแต่แบบนี้ ครับก็ไม่ถือว่าน้อยน้ำออกทันอยู่นะครับครับ ครับ เพราะว่าเขาใช้ปั๊มชักแค่หกหุ่นเองนะครับถือว่าได้อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆที่อยู่อำเภอศรีขอรภูมินะครับสังขะ อำเภอศรีนรงค์นะครับเอ่ออำเภอลำดวนนะครับอยากเจาะน้ำกับผมเพื่อการเกษตรราคาคุยกันได้นะครับผมก็รับเจาะ นะครับได้นะครับติดพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ อ่าหน้าสี่หน้าห้านะครับเจาะนะครับพร้อมโซลาร์เซลล์เนาะ ครับก็โทรมาคุยกับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนครับก็ผมก็ทำเกษตรครับก็เลยอยากช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยากทำเกษตรเนาะ ทุนรอนน้อยนะครับก็มาคุยกันได้นะครับราคาไม่แพงเนาะ เจาะแบบกันเองกันเองนะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเมตรนะครับสำหรับท่อเนาะก็ประมาณนี้หน้าสามหน้าสี่หน้าห้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดขอบคุณเพื่อนเกษตรทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนซ่อมพัดลมทุกท่านขอบคุณช่องเกษตรอีสานทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางด้าน Facebook นะครับทางไลน์ด้วย ครับนี่เขาก็ปลูกข้าวโพดนะครับเขายังไม่ได้เจาะนะแต่ว่า เขาสูบน้ำลำห้วยขึ้นมานะครับแต่นี่มันไกลห้วยก็เลยเจาะบาดาลไว้ใช้สอยในทุ่งนาครับนี่มาอยู่บ้านนะ เจ้าของครับ อันนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับประมาณสามแผงนะครับติดบนหลังคา ครับ นี่เขาก็เลี้ยงปลานะครับนี่เลี้ยงกบ แล้วก็เลี้ยงวัวนะครับไว้ เอ่อ เลี้ยงไว้เป็นรายได้เสริมนี่ก็ปลานิลนะครับอยู่ในสระนี้ครับมีนกกระปูดด้วยครับ นกเหมือนไก่เลยครับวิ่งจะลุยจะลุย <laughs> นกกระปูดนะครับบ้านผมเรียกนกกระปูดนะครับอย่างเยอะนะครับเขาไม่กินมันนะ เขาปล่อยมันวิ่งกันเต็มเลยครับเหมือนไก่เลย นี่เขาก็นาของเขานะครับก็จะปลูกผักตรงนี้ก็ทำการเกษตรโดยการปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ก็เลยเจาะน้ำบาดาลไว้เพิ่มเติมนะครับเนี่ย นี่เนาะนี่ครับ ปลูกผักปลูกอะไรได้นะครับ หลังคาก็มีแผงโซลาร์เซลล์นอนนาอันนี้อยู่นานะอยู่ทุ่งนานะครับเนี่ยไม่ใช่อยู่ในบ้านนะ ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดนะครับขอบคุณยังไม่หนีไปไหนเนาะเดี๋ยวช่างแต่ผมเจาะบาดาลที่ไหนหรือว่ามีงานที่ไหนจะเอามาลงให้เพื่อนดูกันเพลินๆนะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็อยากมาทำเกษตรนะดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ